หลังจากที่บอทมาอย่างยาวนาน ก็จะพาเพื่อนๆมาผสมการ์ดให้มีระดับที่สูงมากยิ่งขึ้น มาลองดูว่า 1,200 กล่อง เราจะได้การ์ดถึงระดับไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Ragnarok V Return สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ การที่เราจะได้กล่องการ์ดเราสามารถไปตีได้จาก monster เลยนะครับ เขาก็จะมี drop แต่ยิ่ง monster มีระดับที่สูงขึ้น กล่องการ์ดก็จะมีระดับที่สูงมากขึ้นด้วยเช่นกันนะ ฉะนั้นถ้าใครอยากได้การ์ดระดับสูง แนะนำให้ไปตี monster ระดับที่สูงมากขึ้นนะครับ โดยการ์ดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับ F ระดับ E ระดับ D ระดับ C ระดับ B ระดับ A ระดับ S จนไปถึง 3S และเรายังสามารถทำการสลายการ์ดที่ไม่ได้ใช้ เพื่อให้ได้ขนนกเอาไว้ craft การ์ดเฉพาะแบบเจาะจงได้ด้วย อยากเป็นการ์ดกอบบิน อันนี้ก็จะเพิ่ม drop rate และบวก skill ของ monk หรือถ้าเป็นการ์ดระดับ S อันนี้นะครับก็จะเพิ่มความสามารถของพีทเพียงแค่เราหาการ์ดให้ตรงตามเงื่อนไข ก็มาทำการ craft การ์ดเฉพาะแบบเจาะจงได้เลย แต่โดยพื้นฐานแล้วการ์ดเนี่ยเรายังสามารถทำการรวมได้ แต่เนี้ยจะเป็นการ random นะครับ โดยใช้ 5 ใบในระดับเดียวกัน เพื่อลุ้นการ์ดที่มี rank ที่สูงมากขึ้น อย่าง F โอกาสสำเร็จในการเป็น rank E ก็จะอยู่ที่ 50% อย่าง E โอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ 45% ในการเป็น rank D อะไรแบบนี้ ถ้าไม่ติดก็อยู่ที่ระดับ rank เท่าเดิม ฉะนั้นเราก็มาเปิดหีบกัน 1,200 กล่องนะครับ 1,200 หีบ แต่เปิดทีนี่ผมบอกเลยนะว่าหงำเหงือกนะครับ เพราะว่าเปิดได้ทีละ 20 กล่อง 20 กล่อง ฉะนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการดองสักเท่าไหร่นะครับ ก็ควรที่จะต้องมาเปิดทุกๆวัน เพื่อให้เรามีการ์ดใช้งาน นี่เห็นไหมก็กดไปนะครับ การเปิดจากกล่องแบบนี้แค่ลุ้นระดับ E ก็ยากแล้วนะครับ บางทีเปิด 20 กล่องอาจจะไม่ได้ระดับ E เลยนะ แบบนี้ครับ หรืออาจจะได้แค่ใบหนึ่งอาจจะได้ 2 ใบขึ้นอยู่กับดวงของเราด้วยนะครับ การที่เราจะหวังมากกับการ์ดพวกนี้อาจจะหวังได้ยาก แล้วกว่าที่เราจะไปผสมให้ขึ้นขั้นที่สูงมากขึ้นอีก โดยพื้นฐานแล้วผมว่าเต็มที่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ rank B 1 ใบ ดวงดีถ้าได้ rank A มาสัก 1 ใบก็จะดีมาก แต่อย่างนั้นต้องได้ rank B 5 ใบนะครับ คิดดูจะยากมากขึ้นขนาดไหน เปิดหมดสักทีนะครับล่อไปหลายนาทีเลย <laughs> โคตรโหดร้ายแทนที่จะมีแบบทีละร้อยทีละร้อยนะอันนี้ยังไม่รวมที่เราต้องรวมการ์ดอีกทีละ5คิดภาพและการรวมครั้งหนึ่งใช้ 20,000 เซนีนะครับไม่รู้ว่าจะพอด้วยหรือเปล่านะครับกดไปรวมการ์ดที่มีให้ดูก่อนคร่าวๆนะสำหรับการ์ดณปัจจุบันนะครับก็เราจะเอาการ์ด rank สูงๆขึ้นเข้าไว้หรือถ้าเป็นพวกการ์ดระดับ D ระดับ E แล้วเป็นค่า status ที่ได้ใช้นี่ก็น่าสนใจอยู่อาจจะเก็บไว้ก่อนนะครับแต่อยากจะเก็บพวก rank C rank D ขึ้นไปอย่างนั้นน่าจะดีกว่าและ rank C อย่างเงี้ยเริ่มได้ใช้บ้างนะครับนอกนั้นก็ย่อยโหลดไม่ย่อยก็รวม แล้วก็เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากดมาพักหนึ่ง <laughs> 10 กว่านาทีตอนนี้การ์ดระดับ F ก็หมดแล้วนะครับก็จะขึ้นไปเป็นการ์ดระดับ E แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะสุ่มการ์ดระดับ E ให้ลุ้นเป็นระดับ D นะครับแล้วก็เป็นลองดูว่าจะมีระดับ C หรือเปล่านะครับเอาให้ D ได้เยอะๆก่อนนะครับเท่าที่มีนะจัดไปครับการ์ด rank E ปั๊บ E มาก็ E กลับเลยนะฮะอันนี้ D โอเค ปึ๊บต้องเอา D เยอะๆจาก E เราจะเปลี่ยนไปเป็น D ปึ๊บเราก็ไม่สนการ์ดเลยแล้วกันเนาะแมงมุมทุรันทุรา rank D หลายใบก็จะมีได้ใช้แล้วก็ดีด้วยนะครับฉะนั้นถ้าไม่คิดอะไรมากก็เก็บ rank D ไว้ก่อนได้แต่ผมจะผสมให้หมดนะครับอุ้ยแต่เงินก็หายไปเยอะอยู่นะนี่ก็ใช้จะ 10M แล้วนะครับไม่น้อยเลยเป็นตัวเงินที่เยอะเอาเรื่องเลย E ไปต่อแล้วก็ E นะครับส่วนกี่ใบนี่ผมว่าอย่าไปนับเลยดีกว่านะ <laughs> ถ้าแบบมันมีให้ทีเดียว100ใบ100ใบอย่างนี้ผมว่าน่าจะโดนได้อยู่แต่ลุ้นทีละหนึ่งอาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับไม่น้อยเอาขยันกดจริงๆนะเอาจริงแล้วชึบ ชึบ ชึบโอเค rank E ก็มีไม่ได้เยอะนะครับการที่เราจะได้ rank D นี่ก็ยากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันจืบ rank E rank E โอเค rank E ใกล้หมดแล้วครับ rank E แล้วก็ E เรียบร้อยครับตอนนี้ก็มี rank D นะครับแต่อาจจะมีไม่เยอะมาลุ้นแล้วกันว่าเราจะขึ้น rank C ได้กี่ใบจัดไปครับนี่ดู rank C นี่ก็ เท่ๆเลยจัดไปรวมครั้งที่1ครั้งที่1 rank D ครับเกลือมาต่อครับ ครั้งที่2โอ้โหการไม่เลื่อนระดับ เราก็ไปต่อครับ ครั้งที่3ได้การ์ด rank C นะเป็น C ลอมการ์ดนะครับ อันนี้ก็ต้านทาน knockback เนาะต้านทาน stun 12% เอาเรื่องอยู่แล้วก็มาต่อครับครั้งที่4 rank D ไม่ขึ้นนะครับครั้งที่5 rank D โอกาส 40% นี้ทำไมมันน้อยจริงๆครับอันนี้ได้การ์ดวิ่งนะเพิ่มความเร็วแล้วก็ต้านคีเอามาครับโบลิ่งเขียวไปต่อโอเคการ์ดอาจจะไม่ได้ใช้บางใบด้วยนะครับเงื่อนไขการใช้ยากนิดนึงมันไม่ยากหรอกแต่เราก็ควรที่ต้องเอาพวกพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมากกว่าการ์ดกบอีกแล้วไปต่อได้ C นะครับมาอีก1ใบแล้วก็น่าจะครั้งสุดท้ายรอบนี้ C ลอมนะครับการ์ดมีตั้งเยอะตั้งแยะได้ C ลอม โอเค ลองดูการ์ดกระต่ายเนี่ยได้ฟรีนะครับ หมายถึงค่าหลบนะ แล้วก็ซีรอมนะครับ จัดไป 2 ใบ อันนี้เพิ่ม INT การ์ดใส่อาวุธ มาลุ้น rank B กันดีกว่า นี่ขนาด 1,200 กล่อง ยังได้ลุ้น rank B แค่ครั้งเดียวเองนะครับ แล้วไม่ใช่ว่าจะได้ด้วยหรือเปล่า ถ้าได้มาก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องทำใจนะครับ การ์ดที่มีราคาก็คือใบนี้นะ Archangelic นะครับ ประมาณ 400 3-400 นะครับ ได้อยู่ ถ้าติดมาก็รวมการ์ดไป ได้ rank B ฮะ แต่เป็นการ์ดใบอื่น การ์ดอันนี้สวมใส่พวกเสื้อนะครับกางเกง Strength AGI นะ <laughs> ก็ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับ การทำการ์ด 1,200 กล่อง แต่อาจจะมีการ์ดนอกเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดมาก่อนหน้านี้ แล้วก็เซนีที่ใช้ไปนะครับ อยู่ประมาณ 12M ด้วยกัน ก็อันนี้ก็คือการทำการ์ดมาทำให้ดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม ไปแล้วครับ เกิน